ขอบคุณที่ติดตามผม แล้วก็ติดตามประมาณ สามสิบ คนแล้ว ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผม แล้วก็ผมจะพยายาม วันนี้ผมมาจะมาสอนเรื่องการฟาร์ม เขาเรียกว่าเกม jojo เกม jojo แบบว่า jojo Stand แล้วก็ผมจะมา ก็มาฟาร์มแบบว่า แบบว่าอะไรดี แต่ว่าหน้ากากใช้หน้ากากแวมไพร์แต่บางคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะมันยากเกิน แล้วก็มันยากจริงๆแหละ แต่ว่าผมมีวิธีหนึ่งแบบว่าเทคนิค และแต่คุณว่าเทคนิคคืออะไร ถ้าเป็นตัวทีแบบว่า ตัวทีแบบคือใช้เป็นระเบิด หรือว่าเป็นลูกไฟ หรือว่าช็อกโกแลตขนาดนั้นก็เป็นได้ คืออย่างเช่นว่าตัวทีนั้นเป็นคุยสแตนที่คุยได้ หรือว่าเป็นแค่อะไรอ่ะ เป็นสปริง สปริงคือแบบว่าต่อยแบบกระเด็นแบบนี้ แต่ไม่ค่อยแรงเลย ก็มีวิธีคือใช้ฮาร์มอน แต่ว่าผมเคยสอนแล้ว นี่ไง เนี่ยฮาร์มอน ฮาร์มอน แต่ผมสอนแบบหน้ากากแวมไพร์ ถ้าคุณแบบว่าไม่มีตังค์จริงๆนะ แบบว่าไม่มีตังค์จริงๆด้วย แบบฟาร์มของ เอ ซี ที หนึ่ง จนไปถึง จนไปถึง เอ ซี ที สี่ แต่ว่าหนึ่งก็พอแล้ว เพราะว่า เอ ซี ที สอง สาม สี่ นี้มาจากหน้า Easy เพราะว่ามันมีตัว E ตั้ง มันจะมีตัว E มารีเซ็ต โอเค ถ้าคุณอยากจะไปดูก็ จะไปดูแบบว่าใช้ฮาร์มอนก็เนี่ยผมยังชี้อยู่นะ โอเค ส่วนหน้ากากแวมไพร์นี้ผมจะลง ผมจะลองดู ผมลองเคยลองไปแล้ว ไอแกนนานแล้ว แล้วก็สามารถฟาร์มได้ ถ้าคุณพยายามเยอะเท่าไหร่ ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น ค่าตอบแทนนี่มันจะยิ่งดีมาก ผมนั้นก็ ผมก็ฟาร์มไม่นานๆนะ ก็ได้ตอบแทนที่ดีมากเลยครับผม โอเค ไม่เชื่อก็ไปดูนะครับผม นี่ครับผม วิดีโอที่ผมถ่ายเอาไว้ได้การฟาร์มครับผม การฟาร์มแบบนั้นคือ เห็นไหม ผมก็โชคดีอยู่นะ คือตัวทีมีลูกไฟอยู่ แบบนี้ แล้วก็ง่ายๆคือ ต่อยให้แบบมาเยอะไปก่อน แล้วก็กดตัวที ถ้ามีตัว G แล้วกดตัว X ก็ได้นะ แต่อยู่อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้สุดที่ทำได้ อยู่แบบนี้ครับผม ประมาณว่ากดได้เกิดก็ได้ เพราะว่าผมไม่เคยแบบนั้น แล้วก็ดูดเลือดซะเถอะ เออ ก็อย่างนั้นแหละ ผมถ่ายเอาไว้ แต่ว่าผมลืมไปแล้วว่า ไอ้ที่เราใช้อะไรไปก่อน ต้องขออภัยด้วยครับผม ส่วนหมาป่า ส่วน ส่วนหมาป่า ส่วนแวมไพร์ ส่วนซอมบี้ ส่วนโกเลมนี้แบบจะว่ามันยากหน่อยๆนะ ขั้นแรกคือ โจรกับ แก๊ง แก๊งมาเฟียนี้ อัพไปถึงให้ให้ถึงอะไรอะ ความแรงสองร้อยไปก่อน จะไปถึงหมาป่านี้ อัพเลือดไปก่อน อัพเลือดเสร็จ อัพเลือดเสร็จแค่หนึ่งร้อยก็พอ ส่วนที่เหลือก็อัพความแรง อัพความแรงอะไรก็ได้ แรงว่าเป็นอัพของสีเขียวนะ สีเขียวอยู่ข้างสุดเลย อัพสีเขียวแบบเต็มๆเลยนะครับผม มันจะได้ skill ของแวมไพร์มันจะรุนแรงมากขึ้น แล้วมันจะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นจริงๆครับผม ผมเคยทดสอบแล้วนะ มันก็แรงจริง ไม่เชื่อคุณลองทำดู ถ้าคุณทำนี้แบบว่า เอ้ย อะไรกันเนี่ย ไม่เห็นได้สักอย่างเลย ถ้าคุณ ฝ่าแบบว่าใช้แบบว่าเทคนิคนี้คือ เทคนิคว่า เทคนิคว่าให้ใช้อะไรไปก่อน ใช้ตัว X ไปก่อน ใช้ตัว Z แบบนี้ ทำไปเรื่อยๆ ก็ถึงเอง ถ้าคุณมีเซฟส่วนตัวหรือว่าซื้อ ซื้อกันฟาร์มแบบคูณสอง มันจะฟาร์มยิ่งง่ายขึ้น แต่ผมไม่ ไม่มีทางจะซื้อ เพราะว่าผมมีตังค์ โอเค นี่คือผมไม่ใช่แบบว่าซื้อแบบ คูณสองเลย ไม่ซื้อแบบห้องส่วนตัวเลย ล้วนๆแล้ว ล้วนๆแล้วผมหาห้องแบบว่าคนน้อยสุดที่แบบว่าจะหาได้ บางทีบางครั้งก็ ใช้ อะไรแบบว่า ขอช่วยเหลือจากเพื่อนก็เป็นได้ ขอแบบว่าเพื่อนช่วยหน่อยช่วยฟาร์มหน่อย เดี๋ยวผมแล้วฉันจะแช่แข็งให้เธอต่อยนะแบบนี้ เขาว่าเข้าใจ แล้วก็ อะไรอ่ะ แล้วก็มันจะมีส่วนแบ่งของอะไรอ่ะ ส่วนแบ่งของแบบว่าแบบนี้ ส่วนแบ่งก่อนการฆ่าได้แหละ เราให้ถึงเลเวล เลเวลซอมบี้ก็อัพสีเขียวเลย ประมาณว่าอัพสีแดงไปก่อนก็ได้ อัพสีเขียวก็ได้ ก็ตามใจของคุณเลย แต่ว่าให้แนะนำคืออัพสีแดงห้าร้อยไม่ใช่สิ ประมาณว่า ประมาณว่าอัพ อัพเลือดเสร็จก็อัพสีเขียว อัพสีเขียวเสร็จก็อัพ แดงต่อ แดงต่อเสร็จก็อัพเลือดต่อสลับแบบนี้จนกว่าไปถึงห้าร้อย damage ห้าร้อยต่อไปคือ damage ของ damage ของหน้ากากแวมไพร์ต้องอัพสีเขียวแล้วนะครับผม โอเค ผมก็ฟาร์มเสร็จแล้ว ให้ดูภาพแล้วกันครับผม โอเคครับผม อัพ เอ ซี ที แบบ เต็มแล้วนะครับผมดูนะ เนี่ยมันจะเต็มอย่างนี้ สีสวยแล้วก็ตัวแบบร่างกายแบบปึกปึกข้างหลังแบบว่าอะไรไม่รู้แหละเหมือนเดเควียมเนี่ย มาต่อยก็มันจะสโล กับอะไรของ สองสามสี่มันจะเตียวมันโดนสโล อันนี้เป็นสโลแบบนี้ แล้วก็มันมีลูกเล่นคือเวลามันจะต่อยอะไรสักอย่างนี้ มันจะมีสัญลักษณ์เป็นของอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นว่าเนี่ยแบบนี้ผมเคยเมื่อกี้ผมต่อยเมื่อกี้นะ ไหม มันติดชะลอด้วย แล้วก็แถมติดติดอะไรแบบนี้ อย่างเช่นว่าติดไฟ ติดไฟ แต่ว่าติดแค่ตัวเดียวนะ เอาติดแค่ตัวเดียว อย่างเช่นว่าต่อยทีนึงได้เป็น ได้เป็นแบบว่าอะไรอะ ติดความเย็นติดไฟฟ้า ไฟฟ้าคือ ทำ damage อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ ว่าตัวกดตัว อาร์ หมัดแรงใช่ไหมหมัดปุ๊บ แล้วก็แถม แถม damage แค่อีกหนึ่งหรอก แล้วก็ติดความมึนกับติดความติดไฟไปด้วย มันแบบว่าข้อดีมากการ วี ไอ พี เอ้ย วี ไอ พี P พี วี พี ไม่ใช่ วี พี นะ โอเค พี วี พี แต่ว่าข้อเสียคือของมันคือแพ้หยุดเวลาอย่างเดียวว่าเร่งเวลา แต่ว่าเร่งเวลานี้มันสู้มันกับนั้นไม่ได้หรอก เพราะว่าเร่งเวลาก็แพ้อย่างนั้นแหละคือเนี่ยที่ stun แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต่อยก็ตัน stun ได้เหรอ โอ้ตัวนี้โหดมากเลยผม ไหม ถ้าเราพยายามนี้ มันได้ค่าตอบแทนที่ยิ่งใหญ่มาก โอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับผมคราวนี้ไปก่อนครับผม